คุณเชื่อไหมว่าต้นไม้ต้นนี้เคยสูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อหลายล้านปีก่อน นี่คือต้นฉุ่ยซานหรือเมตาเซโคยาหรือ Dawn Redwood ฟอสซิลมีชีวิตที่ถูกค้นพบอีกครั้งในจีนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ด้วยรูปทรงเรียวสวย ใบเขียวสดที่เปลี่ยนเป็นสีทองในฤดูใบไม้ร่วงทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในต้นไม้ประดับยอดนิยมในสวนสาธารณะทั่วโลก แม้จะดูโบราณแต่ต้นนี้เติบโตเร็วและแข็งแรงมาก ใครที่รักต้นไม้หายากต้องรู้จักเจ้าต้นนี้ไว้เลย มีลักษณะเด่น สูงได้กว่า สี่สิบ เมตร ใบเข็มเรียวยาว สีเขียวอ่อน เปลี่ยนเป็นสีส้มน้ำตาลก่อนร่วงในฤดูใบไม้ร่วงเป็นไม้ผลัดใบ ส่วนการปลูกชอบอากาศเย็นถึงอบอุ่น ปลูกง่ายในพื้นที่มีน้ำเพียงพอ หรือเรียกว่าชอบน้ำมากๆเลยก็ว่าได้ สามารถนำไปแช่น้ำได้เลยรากไม่เน่า หรือสามารถประดับบ่อปลาจัดสวนน้ำหรือตกแต่งน้ำตกได้เช่นกัน นอกจากนี้สนตัวนี้นี่ยังโตเร็วอีกด้วย และยังต้องการแสงแดดเต็มวัน แดดเมืองไทยเต็มวันไม่มีกลัวนะคะ แต่น้ำต้องไม่ขาดเช่นกันเพราะชอบน้ำมาก หรืออยู่ในดินที่ชื้นๆได้เช่นกัน น้ำท่วมน้ำแช่ตัวนี้ชอบมาก ริมคลอง ริมตลิ่ง ห้วยหนอง คลองบึงปลูกได้สบาย สามารถปลูกเป็นไม้ประดับในสวนหรือทางเดินได้อีกด้วย มีความสวยงามคลาสสิกแบบญี่ปุ่นหรือจีน เมื่อลมพัดใบปลิวสวยมากค่ะ เปลี่ยนสีใบสวยงามตามฤดูกาล ทรงต้นเรียวสวยเหมาะกับภาพถ่ายในธรรมชาติหรือสวนสาธารณะ ถึงแม้ว่าการปลูกในไทยบางพื้นที่ใบจะไม่ค่อยเปลี่ยนสีใบชัดเจน เหมือนในประเทศเขาอบอุ่นหรือหนาวเย็น ถึงแม้ว่าสนพันธุ์นี้ใบจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง สีส้ม สีแดงง่ายก็ตาม แต่ในประเทศไทยที่มีอากาศร้อนชื้นเกือบทั้งปี ต้นฉุ่ยซานจะไม่ค่อยเปลี่ยนสีใบชัดเจนเหมือนในประเทศเขตอบอุ่นหรือหนาวเย็นค่ะ เนื่องจากการเปลี่ยนสีใบของต้นไม้ผลัดใบเช่นเมตาเซโคยาจะมีปัจจัยหลายอย่างขึ้นอยู่กับอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะต่ำกว่า สิบห้า องศา ความยาวช่วงแสงลดลง เช่นในฤดูใบไม้ร่วง ความชื้นในอากาศลดลง เช่นอากาศแห้ง ในประเทศไทย ภาคเหนือที่สูง เช่นเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย หรือดอยสูงๆ อาจเห็นการเปลี่ยนสีใบบ้างช่วงปลายปี ช่วงพฤศจิกายนถึงมกราคม ภาคกลางถึงภาคใต้ที่อากาศร้อนชื้นทั้งปี ส่วนมากใบจะเขียวตลอดปีหรือร่วงโดยไม่เปลี่ยนเป็นสีทองหรือส้มอย่างชัดเจน สรุปในไทย ต้นเมตาเซโคยาอาจไม่เปลี่ยนสีใบสวยงามชัดเจนเว้นแต่ปลูกในพื้นที่อากาศเย็นจัด แต่ยังคงเป็นไม้ประดับที่สวยงามโตเร็ว ทรงต้นเรียวสูง และดูมีเอกลักษณ์มากๆค่ะ ส่วนการปลูกต้นสนแดงฉุ่ยซานหรือเมตาเซโคยาหรือ Dawn Redwood ทำแบบไหนได้บ้าง วันนี้เรารวบรวมไอเดียในการปลูกมาแชร์ให้ค่ะ นอกจากปลูกลงดินให้ต้นสูงใหญ่ ทำร่มเงา ทำแนวถนน แนวเขตแดน หรือปลูกประดับแล้วนั้น เรายังสามารถปลูกในกระถางได้ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ อาจจะเลือกกระถางสวยๆตามความชอบเช่นโอ่ง บ่อบัวก็ได้เช่นกัน
นอกจากปลูกเพื่อประดับจัดสวนแล้วนั้น ก็ยังสามารถปลูกเพื่อทำบอนไซขนาดเล็ก การทำบอนไซก็มีหลากหลายรูปทรงขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลค่ะ เรามีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆในการปลูกบอนไซทรงที่ได้รับความนิยมมาให้ชมด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถจัดเป็นตู้ปลาภายในบ้าน บ่อปลาภายนอกบ้านหรือตกแต่งน้ำตก สวนไม้น้ำ สวนชื้น ได้หลากหลายมากๆค่ะ จะเห็นได้ว่าต้นสนแดงฉุ่ยซานสามารถประยุกต์ในการปลูกได้หลากหลายมากๆค่ะ ทั้งปลูกดินปกติ หรือปลูกแบบรากแช่น้ำ กรณีปลูกใส่ดินต้องรดน้ำให้มาก ชอบความชื้นสูง หรือยังสามารถใช้จานรองกระถางใส่น้ำแช่ได้เช่นกัน กรณีปลูกในน้ำก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เพราะเป็นสนที่ชอบน้ำมาก รากแช่น้ำไม่เน่าไม่มีปัญหา แถมยังชอบมากๆ กรณีปลูกในบ่อปลา ตู้ปลา ก็ยังได้อาหารจากขี้ปลาช่วยให้ต้นงามอีกด้วย ปัญหาข้อเดียวคือต้นยืดเร็วเกินไป ต้องคอยตัดแต่งกิ่งไว้เช่นกันค่ะ แต่ที่สำคัญกว่านั้น
กิ่งยังสามารถปักชำขึ้นได้ง่ายอีกด้วยค่ะ การปักชำกิ่งควรใช้วัสดุที่มีความชื้นสูง วางในที่มีแสงรำไรจะช่วยให้ติดได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ จากนี้เรามาพูดถึงเรื่อง
ความเชื่อและเรื่องเล่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับฉุ่ยซาน หนึ่ง ฟอสซิลมีชีวิต ต้นไม้ที่ฟื้นคืนจากอดีตกว่า หนึ่งร้อย ล้านปี เมตาเซโกยาเคยพบเฉพาะในรูปฟอสซิล และนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีการค้นพบต้นจริงในหมู่บ้านเล็กๆ ที่มณฑลหูเป่ประเทศจีน จึงถูกขนานนามว่า Living Fossil หรือฟอสซิลมีชีวิต แฝงความหมายของความหวัง การกลับมา และความเป็นนิรันดร์ คือต้นนี้เคยถูกลืมไปจากโลก แต่วันหนึ่งมันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง สอง ความเชื่อในจีนยุคใหม่ ไม้มงคลแห่งการฟื้นคืน ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการฟื้นตัวของประเทศจีนหลังสงครามโลก บางแหล่งจึงนิยมปลูกหน้าศูนย์วิจัยหรือมหาวิทยาลัยเพื่อสื่อถึงการเติบโต ความรู้ และการฟื้นตัว สาม ญี่ปุ่นและเกาหลี นิยมปลูกตามถนนและศาลเจ้า ญี่ปุ่นเรียกต้นนี้ว่า อาเกโบโนสกิ แปลว่าสนรุ่งอรุณ เชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งความสงบ และเชื่อมต่อโลกเก่ากับโลกใหม่ ใช้ในสวนเซนและแนวทางศิลปะภูมิทัศน์ญี่ปุ่นแบบเงียบสงบละเมียดละไม สี่ ไม้ประดับที่สวยทั้งตัว ไม่ใช่แค่ใบ โคนต้นมีรากสวยเป็นภู และลำต้นมีลายเปลือกสวยงาม ทรงต้นเรียวพุ่งขึ้นฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของการมุ่งสู่ความสำเร็จ ฟังมาขนาดนี้หากใครสนใจอยากหามาปลูกกันนั้น วันนี้เรามีวิธีการสังเกตต้นฉุ่ยซานแบบง่ายๆ เพื่อให้ได้สายพันธุ์แท้มาปลูกกันค่ะ ซึ่งจะมีต้นสนมีลักษณะใบใกล้เคียงกับต้นสนแดงฉุ่ยซานอยู่เช่นกันคือ ต้นลั่วหยูซาน ทำให้บางท่านอาจจะสับสนหรือซื้อมาผิดได้เช่นกันค่ะ มาเริ่มเปรียบเทียบง่ายๆจากรูปใบกันค่ะ จากรูป ซ้าย ลั่วหยูซาน คือต้นบอลไซเพส หรือ Taxodium distichum ขวา คือต้นฉุ่ยซาน หรือ Dawn Redwood Metasequoia glyptostroboides ฝั่งซ้าย ลั่วหยูซาน ใบเรียงแบบสลับ ใบบางเรียวยาวกว่า ฝั่งขวา ฉุ่ยซาน ใบเรียงแบบตรงข้าม ชิดกันเป็นระเบียบกว่า เห็นเหมือนกันแบบนี้ แต่จริง ๆ แล้วต้นไม้สองต้นนี้คนละสายพันธุ์เลยนะคะ ซ้ายคือต้นบอลไซเพสจากอเมริกา หรือลั่วหยูซาน ขวาคือต้นฉุ่ยซาน หรือฟอสซิลมีชีวิตจากจีน หรือ Dawn Redwood สังเกตดีๆ ใบของลั่วหยูซานเรียงสลับ ส่วนฉุ่ยซานเรียงตรงข้าม นี่แหละเสน่ห์ของต้นไม้โลกเก่า เปรียบเทียบชัดได้เห็นภาพยิ่งขึ้นแบบนี้นะคะ ต้นฉุ่ยซานโดยเฉพาะในช่วงอายุน้อย จะมีลำต้นตรง เรียบ เปลือกเริ่มแตก
ตามแนวตั้งเมื่ออายุมากขึ้น ใบเรียวยาว เรียงตรงข้ามกันบนกิ่ง ดูเป็นคู่แบบสมมาตร กิ่งตั้งตรง ไม่ห้อย ส่วนต้นลั่วหยูซาน ลำต้นมักสีออกน้ำตาลแดงเข้มกว่า เปลือกแตกหลุดเป็นเส้นไฟเบอร์ยาวเร็วกว่า มีแนวโน้มจะมีรากโผล่ knee root เมื่ออายุยังน้อยหากปลูกในชื้น คำว่า knee root หมายถึงรากโผล่หรือที่เรียกว่า รากเข่า หรือภาษาจีนเรียกว่าซีเกิน หมายถึงรากที่โผล่ขึ้นเหนือดิน มีลักษณะคล้ายหัวเข่า ที่โผล่พ้นดินขึ้นมาเป็นตุ่ม หรือแท่งทรงกรวย พบได้บ่อยในพื้นที่ที่มีความชื้นสูง เช่น บึง ริมน้ำ หรือพื้นที่น้ำขัง ความสูงของรากอากาศเหล่านี้อาจสูงได้ สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร หรือมากกว่านั้น เชื่อว่ามีหน้าที่ช่วยเรื่องการแลกเปลี่ยนก๊าซ หรือการหายใจของระบบรากในพื้นที่แฉะน้ำ จุดนี้เองที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างจากฉุ่ยซานหรือ Dawn Redwood ที่มักไม่มีรากโผล่แบบนี้ค่ะ ต้นเลื่อยหยูซานจะมีรากโผล่เป็นตุ่มๆจากพื้นดิน หรือเรียกว่ามี knee root ฉุ่ยซานไม่มีรากโผล่แม้จะปลูกในดินชื้นก็ตาม ต้นไม้ต้นหนึ่งที่เคยเป็นแค่ฟอสซิลกลับมาเขียวขจีอีกครั้ง ในโลกของเรานี่คือฉุ่ยซาน ฟอสซิลมีชีวิตที่สอนเราว่าแม้จะถูกลืมไปจากโลก ก็ยังกลับมาได้ถ้ามีโอกาส กดไลค์ แชร์ หรือกดติดตามช่องไว้ เราจะพาไปรู้จักต้นไม้หายากและเรื่องราวธรรมชาติอีกมากมายค่ะ